คันเป็นไก่เลยเนาะ
เอาละตอนนี้คือขั้นตอนในการที่คั้นน้ำกะทิเราต้องขูดมะพร้าวก่อน แต่เราโชคดีนะครับได้มือดีจากไอ้ปราจีนบุรีมาคือสาริกาไร้รังของเรานะครับ
การขูดต้องเอาพวกมือหนักๆเห็นไหมสักยันต์
นี่
เต็มมือขนาดมือหนักว่า
นี่ อันนี้คือ
ลองแล้วขี้เกียจ
คนที่จะขูดได้ก็ต้องมีลายสักที่มือเนี่ยเขาจะแบบเขาจะรู้ทักษะแล้วก็อิทธิฤทธิ์ในการขูดมะพร้าวมันจะดียิ่งขึ้น นี่คือการตอนเตรียมน้ำกะทิแล้วจะได้สาริกาไรรังของเรามา
เรื่องอะไรนะ
<laughs> มือดีจากปราจีนบุรีนะครับ
แต่อันนี้ไม่จ้องเลยมันกลายเป็นโป๊ไปเลย
ปัดเงาให้เจียว
ขูดคางฉันเอาเวียนนี่ไง
ก็มีกำลังใจพิเศษจากพี่เบียร์พี่เบียร์นี่คือเจ้าถิ่นของเรานะครับไม่ว่าใครจะไปไหนมาไหนบ้านเด็กๆก็ยังมีพี่เบียร์อยู่เสมอพี่เบียร์ก็มานั่งกำลังใจกับพี่ชายสุดที่รักก็คือสาริกาไร้รัง จากสุรินทร์เอ้ยไม่ใช่สุรินทร์หรอวะกระบินบ่ ไอ้หนุ่มกระบินนะ นี่ถ้าถ่ายรูปสองคนรวมกันก็ประมาณ1 ตันครึ่ง
มั่ว
โอเคครับ อันนี้คือการตอนการเตรียมมะพร้าว
เอ้ย เลยรถเลยฮิตลวกเลย
<laughs>